ก่อนหน้านี้บอกว่าเจอปัญหา มันเจอปัญหาอะไรนะคะ
ใบเหลือ ง ใบเน่า ใบไหม้ แล้วก็ร่วงหมด
ร่วงหมดเลย
ค่ะเหลือแต่ต้น พี่สาวมาดูแกบอกว่าไม่ต้องฉีดแล้วอย่างนี้นี่แก้ไม่ได้แล้วลกทิ้งได้เลย
อืม
ไม่ไม่ต้องดูแลแล้ว
อืม ค่ะ
ลองบีออร์แกนิกไปปุ๊บดอกนี่ออกเต็มเขาเต็มเลยทั่วทั้งแปลงเลย
คือ คือเขาแตกยอดขึ้นมาแล้วเขาก็ออกดอกมาพร้อมเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ออกดอกมาพร้อมเลย ใช้ได้ผลผลิตได้สวยมาก เม็ดใหญ่ เม็ดยาว
ค่ะ เม็ดใหญ่เม็ดยาว
ค่ะ มีน้ำหนักด้วย
มีน้ำหนักด้วยมาก
ลูกสวยแล้วก็ดกมากเลย แล้วก็ขั้วมันจะสวยมากขั้วไม่เป็นลายขั้วไม่เป็นสนิมพอพ่นไปสิบไร่มันได้ตันห้า
ใช่ค่ะ อ๋อ คือมันได้เยอะขึ้น
ได้เยอะมาก ตั้งแต่พ่นไปนี่สองวันนี้มาดูนี่เขียวเต็มไร่เลย
อ่า
ใบเหลืองก็ไม่มี ถ้าของใครที่ว่าไม่สวยอ่ะ ใช้ตัวเบงออร์แกนิกไปลองฉีดได้นะคะบอกตรงว่าภูมิใจมาก ตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก ชอบมากแล้วก็กดไลค์ให้เลยนะสำหรับหนูนะคะ
อ่า กดไลค์ให้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมและทีมงานบีโกค่ะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาที่ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ได้เดินทางมาพบเกษตรกรนะคะ ก็คือพี่นุที่ได้นำบีออร์แกนิคโกมาใช้กับพริกแปลงนี้ บอกเลยว่าพริกแปลงนี้เจอปัญหาหนักมาก แทบจะไม่เอาอยู่แล้ว แต่พอนำบีออร์แกนิคโกมาฉีดกลับฟื้นขึ้นมาแล้วได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะพาไปสอบถามเทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้ทำยังไงถึงได้พริกออกมาสวยขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุ
สวัสดีค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าเจอปัญหา มันเจอปัญหาอะไรนะคะ
ใบเหลือ ง ใบเน่า ใบไหม้ แล้วก็ร่วงหมด
ร่วงหมดเลย
ค่ะเหลือแต่ต้น พี่สาวมาดูแกบอกว่าไม่ต้องฉีดแล้วอย่างนี้นี่แก้ไม่ได้แล้วลกทิ้งได้เลย
อืม
ไม่ไม่ต้องดูแลแล้ว
อืมคือคนที่เขาทำพริก คือเขามาเห็นสภาพพ่ริกเราว่า
ใช
เอ้ย ยังไงก็ต้องได้ทิ้งแน่นอน
ใช่ค่ะลองบีออร์แกนิกไปปุ๊บดอกนี่ออกเต็มเขาเต็มเลยทั่วทั้งแปลงเลย
ค่ะ คือ คือเขาแตกยอดขึ้นมาแล้วเขาก็ออกดอกมาพร้อมเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ออกดอกมาพร้อมเลย
ถ้าบอกว่าดอกเยอะแบบนั้นร่วงไหม
ไม่ร่วงค่ะ ไม่ร่วงนะคะ ใช้ได้ผลผลิตได้สวยมาก เม็ดใหญ่ เม็ดยาว
ค่ะเม็ดใหญ่เม็ดยาว
ค่ะ มีน้ำหนักด้วย
มีน้ำหนักด้วยมาก
ลูกสวยแล้วก็ดกมากเลย แล้วก็ขั้วมันจะสวยมากขั้วไม่เป็นลายขั้วไม่เป็นสนิม เคยใช้ตัวอื่นนะคะ แต่ไม่เคยถูกใจอย่างนี้เลย ตั้งแต่พ่นไปนี่สองวันนี้มาดูนี่เขียวเต็มไร่เลย
อ่า
ใบเหลืองก็ไม่มี
ถ้าพี่นุไม่บอกว่าแปลงนี้เคยเจอปัญหานี้เราจะไม่เชื่อเลย เพราะว่าที่เรามาดูตอนนี้คือพริกมันสวยสดใสมากๆ
ใช่ค่ะ
ดูลูกเขาตรงสวยมาก
<laughs> รอบแรกที่เก็บอ่ะ แปลงนู้นอ่ะ แปลงใหญ่อ่ะ มันจะไม่ได้เลยสิบไร่อ่ะมันยังไม่ถึงห้าร้อยโล แต่พอพ่นไปสิบไร่มันได้ตันห้า
อ่าค่ะ อ๋อ คือมันได้เยอะขึ้น
ได้เยอะมากเกินได้สองเท่าตัวเลย
มากเลย สองเท่าตัวเลย
<laughs> ตั้งแต่
คือมันได้เยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอพี่นุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้หนูไม่ได้จ้างมาพูดนะ
ใช่ แต่ว่าคือหนูลองแล้วไงคะ
ใช้
หนูก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆว่า ถ้าของใครที่ว่าไม่สวยอ่ะ ใช้ตัวเบงออร์แกนิกไปลองฉีดได้นะคะ แต่หนูลองมาแล้วคือได้ผลมาก ชอบมากด้วย
ค่ะแล้วใช้อัตราส่วนเท่าไหร่
ห้าสิบซีซีต่อถังสองร้อยลิตรค่ะ
โอ้ถือว่าประหยัดลงไปได้เยอะเลย
ประหยัดมากค่ะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่แล้ว ยอดมันเขียวไม่มีโรคก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว
อ๋อคือเราเห็นว่ามันสวยแล้วเราก็ไม่ใส่
ใช่ลด ต้นทุนเราไปเยอะมากเลยค่ะ ปกตินี่จะซื้อยาชุดละพันห้าสองพัน
ค่ะ
มาฉีดแค่รอบเดียวมันก็ไม่ได้ผลก็ต้องซื้อใหม่อีก ไม่เคยใช้ตัวยาไหนที่ว่ามันได้ผลอย่างนี้นะคะ
อืม ไม่เคยใช้เลยเรามาเจอตัวนี้มีความประทับใจยังไงคะ
ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ <laughs> บอกตรงว่าภูมิใจมาก ตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก ชอบมากแล้วก็กดไลค์ให้เลยนะสำหรับหนูนะคะ
อ่า กดไลค์ให้เลยค่ะ ฝากถึงเกษตรกรนะคะที่กำลังปลูกพริกอยู่นะคะอยากได้ผลผลิตดีๆแบบนี้สามารถนำบีออร์แกนิคโกไปใช้กับพืชของท่านได้เลยค่ะเร่งต้นเร่งใบเร่งรากช่วยฟื้นฟูต้นที่โทรมกลับมาให้ดีแล้วได้ผลผลิตดีๆแบบนี้ค่ะสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถทักข้อความหรือโทรมาหาเราที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะบีออร์แกนิคโกของแท้กล่องสีเขียวผลิตจากบริษัท
ค่ะ
พี เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดเท่านั้นนะคะต้นตำรับตัวจริงที่ใครก็แทนที่ไม่ได้เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เลือกใช้บีออร์แกนิคโกค่ะ